เราจะมารวมพล TikToker ชื่อดังสายนกแก้ว
ใช่ครับ
แต่ดูตาแดงๆเหมือนไม่ได้นอนเลยนะ ไปทำอะไรมาเมื่อคืน
ตามเจ้าชาลีครับหลุดไปหนึ่งคืน
คุณจะไม่พูดถึง
ใช่
ที่ผมตั้งใจหยิบออกมาจากบ้านเหรอสายพันธุ์ชื่อพาทาโกเนียน
ไม่เห็นได้ยังไง
เอานึกว่ากินชีส
เขานี่ไม่มีลิ้นค่ะ คุณพ่อเขาไปเจอกลางถนนเลยเขาก็เอามารักษา แต่ว่าเราไม่แน่ใจว่าก่อนหน้านี้เขาเจออะไรมา
ค่ะทุกคนซูมหน้าไปใกล้ๆ
อ๋อนี่ผิดนี่คือไม่ได้
ไม่ได้ค่ะทุกคนเลยค่ะ
Sampeng. Bobby. Blue. Kalkui.
Birdyard Channel.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Birdyard Channel ทุกคนคะวันนี้เราจะมารวมพล TikToker ชื่อดังสายนกแก้ว เดี๋ยวเรามาดูว่าแต่ละคนเนี่ยหน้าตาเขาสะสวยและหล่อแค่ไหน จะเหมือนใน TikTok หรือเปล่า แต่ที่สำคัญวันนี้เราไม่ได้มาแค่แนะนำนะ แต่เราจะมาเล่นเกมกันเราแต่ละคนเขาจะงัดฝีไม้ลายมือได้ดีแค่ไหนมาเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะแนะนำช่องเลยค่ะ
ผมช่องลุงนัทนะครับผมทุกท่านน่าจะพอรู้จักกันบ้าง เราจะไลฟ์กันตอนประมาณเช้าๆ7 นาฬิกานะส่วนตอนเย็นๆมีบ้างเป็นบางเวลานะครับผมมีช่องลุงนัทช่องหนึ่งแล้วก็ช่อง BM b i l l y ครับผม
คือมินอยากจะบอกว่านี่น้องบีเอ็มเขาเป็นลูกเขยนะนั่นเขาจองไปแล้วเจ้าปู
แนะนำเปิดตัวก่อนเปิดตัว
ดูตัวกัน
น่าจะพอได้
เดี๋ยวนกเนี่ยเราอาจจะวางไว้ก่อน เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาเล่นพ่อนกกันนะ วันนี้พร้อมไหมคะกับกิจกรรม
พร้อมครับพร้อม
พร้อมนะคะ โอเคขอบคุณนะคะลุงนัทต่อมาค่ะ สวัสดีค่ะพี่เกด
สวัสดีค่ะ
ค่ะแนะนำช่องเลยค่ะ
ที่ชื่อว่าบ้านอิงนกเป็นบ้านปรับพฤติกรรมนกดุก้าวร้าวปรับพฤติกรรมให้นกดีขึ้น ช่องพี่ก็จะไลฟ์ตอนช่วงประมาณทุ่มครึ่งจนถึงประมาณ4-5 ทุ่มสองตัวนี้ก็จะเป็นนกของเราเองชื่อปังปังกับขุมทรัพย์
ฝากไว้ด้วยบ้านไหนนะ พฤติกรรมไม่ค่อยดีก็มาฝากบ้านอิงนกได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เจ้าเบือกนะคะ ช่องนี้ชอบมากๆเลย วันนี้เราไม่ได้เอาเป็ดมา
ใช่ครับ
วันนี้เราเอาอะไรมาคะ
ก็มีบูโฟครับ เป็นเจ้ามะลิชาลี แล้วก็สมาชิกก็เป็นเจ้ากองเงิน
ค่ะ
แล้วก็เจ้าเมรีครับ
นะชื่อช่องนี่คือชื่อเจ้าเบือกเลยใช่ไหม
ช่องเนี่ยเป็นเจ้าเบือกเป็ดน้อยทางช่องของ
ค่ะ
TikTok นะ แล้วก็ในเพจเป็ดคอดัก by ชอปเปอร์ครับ
เป็ดคอดัก by ชอปเปอร์วันนี้น้องชอปเปอร์ต้องสู้นะ
ใช่ครับ
แต่ดูตาแดงๆเหมือนไม่ได้นอนเลยนะ ไปทำอะไรมาเมื่อคืน
ตามเจ้าชาลีครับหลุดไปหนึ่งคืน
ต่ออุ้ยหายไปไหนเอ่ยแม่ก้อยเอาแม่ก้อยสองคอนค่ะแนะนำชื่อช่องเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ช่องก้อยแม่นกแก้วนะคะ ในช่องก็ทำเกี่ยวกับเรื่องของการบินนกอิสระค่ะ แล้วก็เป็นไลฟ์สไตล์เกี่ยวกับพาเด็กๆไปเที่ยว
ช่องเนี่ยนะเป็นขาล็อกเดินทางไปบินร่วมกิจกรรมต่างๆ
เวลามีการแข่งขันนกบินอิสระทั่วประเทศก็ไปได้ก็ไปค่ะส่วนมาก
ส่วนใหญ่ไม่พลาด สวัสดีค่ะ น้องนัดดา
ช่องนัดดาชอบเลี้ยงนก ถ่ายนกทั่วไป แล้วก็มีออกไปตามงานบ้าง
จะเป็นช่องใหม่เนาะ
ใช่ค่ะ
ที่มาไงก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วย
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
โอเคขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ น้องมะม่วง ชื่อช่องอะไรนะคะ
หนูมิ้งแม่มะม่วงสุกค่ะ หรือว่าน้องมะม่วงสุกของแม่ก็ได้
รู้สึกว่าเขาจะมีตำนานอะไรหรือเปล่าคะน้องคนนี้
น้องเขานี่ไม่มีลิ้นค่ะคุณพ่อเขาไปเจอกลางถนนเลยเขาก็เอามารักษา แต่ว่าเราไม่แน่ใจว่าก่อนหน้านี้เขาเจออะไรมา
ค่ะ น้องมิงเขาเป็นคนอุปการะน้องมะม่วงใจดีมากๆเลย แล้วน้องมิงรู้ไหมคะว่าตอนนี้นะคะ ในวงการสายนกแก้วเนี่ยน้องมิงนี่เป็นที่ยอดนิยมที่สุดเลย สาวที่น่ารักที่สุดเลย แต่วันนี้นะน้องมิงถึงจะน่ารักแค่ไหนนะคะ การแข่งขันเนี่ยเราไม่มีลดละนะเพราะฉะนั้นสู้ๆนะสู้ๆนะคะ
ใช่
สวัสดีค่ะ Mister Handsome
สวัสดีครับผมชอปเปอร์
ไม่ใช่
ไม่ใช่ช่องฉันนี่หว่า
เมื่อกี้มองแล้วนั่นน่ะเขามองแล้ว
ครับผม
ช่องอะไรคะ
ช่องมี2อันนะมี Art Artwork กับ Artwork Channel
ช่องนี้นี่มีอะไรให้น่าดูบ้างไหมคะ
เฮ้ย คือไม่ต้อง
เราขายหรือว่าไม่ใช่พูดเคยพูดผิดเราเอานกมาแสดงเล่นหรืออะไรนะ
คือเราอะ ไปอ่านก่อนไปอ่านสคริปต์ก่อน5 4 3 2ครับ
เราช่องเราทำอะไรคะ
ช่องผมนะก็จะพูดถึงเรื่องนกแก้วแล้วก็สัตว์เลี้ยงต่างๆนานานะฮะเจออะไรอยากจะโพสอะไรก็โพสอยากจะไลฟ์ก็ไลฟ์
แต่จริงๆนะทุกคนตัวจริงถ้าได้มาคุยนะน้องเขาไม่ได้เหมือนในเนาะในหน้ากล้องเลยอะ
เอาให้จบนะจบให้มันลงสวยนะ คุณจะไม่พูดถึง
ใช่
ที่ผมตั้งใจหยิบออกมาจากบ้านเหรอสายพันธุ์ชื่อพาทาโกเนียน
เอานึกว่ากินชีส
เป็นนกแก้วตระกูลคอนัวที่ใหญ่ที่สุดในตระกูลคอนัว
ตอนแรกเข้าใจว่าโกลเด้นนี่คือสุดแล้ว
อันนี้ใหญ่กว่าหายากกว่าเพราะว่าเวลาเกาะต้นไม้มันเขียวมันจะหายยาก
ขออนุญาตจับได้ไหมคะ
ได้ครับ
ไม่ใช่ค่ะค่อนข้างหายากไม่ค่อยเห็นในตลาดทั่วไปนะ
ใช่ครับหายากมากจริงๆแล้วก็เพาะพันธุ์ค่อนข้างยากให้สังเกตสายตาเขา ดูความเฉี่ยวของอายไลเนอร์เขาที่กรีดมาเป็นสีขาวตรงนี้มองตรงนี้เหมือนจะเขียวทั้งตัวถ้าเกิดว่าเงยหน้าขึ้นมาปุ๊บดูมีสีแดงด้วย
โอเคไปละเดี๋ยวเราจะไปแข่งขัน ว่าลิ้นมันแข็งเลยขนาดนี้ถ้าต่อมานะคะอันนี้ต้องพูดถึงเลยเพราะว่าเป็นสาวสวยที่เสียงมาก่อนตัวน้องแอร์ค่ะสวัสดีค่ะ
ลอตโต้789นะคะลอตโต้ที่เป็นนกค่ะรับฝึกนกแก้ว forpus นะคะแล้วตอนนี้ก็รับฝึกมองด้วยค่ะก็จะมีฝึกพื้นฐานบิน callback ในบ้านเล่นสเก็ตบอร์ด เร็วๆ
จริงๆเราบอกว่า forpus เนี่ยค่อนข้างจะฝึกยากนะถ้าใครสนใจอยากฝึกก็มาโต้นะมาฝึกได้เลยวันนี้เดี๋ยวเราจะร่วมกิจกรรมพร้อมไหมคะ
สู้ตายค่ะ
แน่ใจนะสู้ตายนะสุดๆเลยนะสวัสดีค่ะน้องธนา
สวัสดีครับ
เอางี้ หันมา
เอาเวรครับ
น้องธนานะคะจากช่องอะไรคะ
ธนาเบิร์ดเฮาส์ครับผมการเปิดกีดเป็นนัก breeder ครับสายนกสายพันธุ์ใหม่นกแก้วย่าครับ
ชื่ออะไรนะน้องนกสาย
การ์ดพอร์กีดนีโอฟีมาครับเป็นดิบกับทูกติครับ
นี่ดูแต่ละคนสวยๆแล้วหล่อกันทั้งนั้นเลยเพราะฉะนั้นแล้วเราอย่าไปยอมแพ้ใช่ไหม
ต้องไปเปลี่ยนชุด
โอเคค่ะมาเดี๋ยวเรามาร่วมกิจกรรมกันและในกิจกรรมนี้ขาดไม่ได้เลยกับผู้สนับสนุนทางการของเรานะคะบูธแบนค่ะ เย้ วันนี้นะคะ Boost Bird มีมาทั้งหมด 3 สูตรมีสูตรธัญพืช สูตรผักแล้วก็สูตรผลไม้รวมนะ จากนั้นแล้วนะคะ ยังมีอาหารลูกป้อนอีกต่างหากวันนี้นะคะ เราจะมาเล่นกิจกรรมกันมาดูกันนะคะว่าหลาย ๆ ท่านเนี่ยเขาจะแข่งกันเขาแน่จริงหรือเปล่าลุยกันเลยค่ะ และตอนนี้นะคะเราจะเริ่มเกมแรกของเรานะคะ เกมแรกของเราก็คือเกมตักผลไม้
กติกาของเกมนี้ก็คือ ให้ผู้ร่วมเข้าแข่งขันตักอาหารธัญพืช Boost Bird จะตักจำนวนเท่าไหร่ก็ได้ใน 1 ช้อนตวง และนั่นก็คือตัวหลอก การตัดสินจริงก็คือใครที่มีจำนวนเม็ดสีเขียวมากที่สุดผู้นั้นจะชนะ มาดูกันซิว่าผู้เข้าแข่งขันจะมีปฏิกิริยาอย่างไร
น้องหนูมิงนะ เดี๋ยวเรามาให้หนูมิงตักกันนะ อัน โอเค artwork ค่ะ artwork
อะไรมาหัวท้ายตายก่อนแน่เลยเนี่ย
เอ้ย เดี๋ยวหนาวนะเรานะ ต่อมาค่ะน้องช็อปเปอร์
หัวท้ายตายก่อน เหมือนใช่เลยเหมือนใช่
เฮ้ยทำไมเท่ากันอ่ะ
ลุงนัท
แหมมันตัก ถ้ามันบอกว่าของฟรีเนี่ยมันไม่ตักแค่นี้หรอก แหม
โอ้ยโอเคน้องอาร์ตน้องอาร์ตอันนี้ช่องเดียวกันใช่ไหม ช่องเดียวกันเป็นกำลังใจให้ ก็เยอะอยู่นะพี่เกดของเรา มากน้อยแค่ไหนก็ได้นะแล้วแต่ น้องนัดดานะ มากน้อยแล้วแต่เราเลยนะ เอาแบบ
แหมตักไม่ดูหุ่นเลย
ต่อมาค่ะน้องแอ
อะไรลูกอยากกินแล้วเหรออย่าเพิ่ง
อันนี้แบบกลัวน้ำหนักขึ้นเลยอ่ะ
และสุดท้ายนะคะน้องธนาค่ะ
สาธุ น้อยก่อนวะ เราชอบน้อยเน้นๆ
ทุกคนคะทุกคนได้กันเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะเดี๋ยวรบกวนทุกคนหยิบชามของตัวเองด้วยนะคะ
บอกว่าชามตาไก่
นี่คือการเริ่มต้นนั่นเองค่ะ ในแก้วนะคะเราจะมีเม็ดสีทั้งหมด2สีก็คือสีเขียวและสีน้ำตาลนะคะใน2สีเนี่ยมินขอเลือกสีเขียวใครมีเยอะที่สุดผู้นั้นชนะค่ะ
สีเขียว
ลุงได้เยอะแล้วลุงอ่ะเยอะเยอะ
เอาอย่างนี้ดีกว่านับเม็ด มันช้า ใครรู้ว่าจำนวนเม็ดของตัวเองมีเท่าไหร่ใครบอกก่อนผู้นั้นชนะดีกว่า
100ฝากบอกช่างตัดต่อนะซูม close up มาที่หน้าพี่เขานะแล้วขึ้นบวกขึ้นลบขึ้นหารขึ้นคูณมาเลยนะ
ให้เยอะ
สองคนนี้เดินมาอยู่ใกล้กันดีกว่า
ให้เยอะ
คู่นี้
เอาเกมนี้ลุงนัทเป็นผู้ชนะไปนะคะ เดี๋ยวเรามาเกมที่ 2 กันเลยค่ะ
เกมที่ 2 โยนขวดตอบคำถาม กติกาคือจะมีคำถามทั้งหมด 5 คำถาม ใครที่ตอบได้ให้รีบยกมือและพูดคำว่าบูธเบิร์ดกรรมการจะเลือกคนที่ตอบคนแรกก่อน ผู้ที่ถูกเลือกคนแรกจะได้โยนขวดน้ำและต้องโยนขวดในท่าที่ตรงบนโต๊ะอย่างสมบูรณ์ ถึงจะตอบคำถามได้ ขันจะทำได้หรือไม่
คำถามมีอยู่ว่าบูธเบิร์ดมีอาหารนกแก้วทั้งหมดกี่สูตรคะ2สูตร 3 สูตร 4 สูตร และ 5 สูตรค่ะ 3 2 1 3 2 1พี่เกดเชิญพี่เกดมาข้างหน้านะเราจะต้องโยน3ครั้งด้วยนะถ้าไม่ได้คือไม่ได้3รอบสุดท้ายค่ะ ไม่ได้ค่ะสองรอบมาสองมาเลยค่ะหนูมี ค่ะ มาอีกรอบนึงค่ะ คำตอบคืออะไรคะ
5 สูตรค่ะ
5 สูตรเป็นคำตอบที่ ผิดค่ะ
แต่แอปบอกห้า
ทำเวลาหน่อยนะคะ โอ้ไม่ได้ค่ะอีกรอบนึงค่ะอีกรอบนึงนะ
โถ่เอ้ยมันจะไปยากอะไรวะ
ได้เหมือนกัน
อะไรนะ ไอ้นั่นอะไรอ่ะ มีเทพอยู่คนหนึ่งเขาบอกว่าโอ้ยพี่เด็กๆผมเล่นกับลูกที่บ้านทุกวันอ้าวเบือกไปเบือก
แต่จะบอกว่าทีเดียวใช่ไหม
เฮ้ยเพื่อนเฮ้ยอย่าให้มันถึง3มันจะอายเขา
รอบสุดท้าย ทั้งหมดกี่สูตรคะ
4 สูตรครับ
ถูกต้องค่ะ คำถามข้อที่2นะคะคำถามมีอยู่ว่าอาหารนกแก้วกล่องสีอะไรที่ช่วยในเรื่องการควบคุมน้ำหนักให้นกมีรูปร่างสัดส่วนที่สุขภาพแข็งแรงนะคะเขียวเหลืองส้มแดงค่ะ
ใช่บูธเบิร์ด
สีส้มใช่ไหม ดูหน้าผู้แข่งขันด้วย
ใช่
ดูหน้าผู้แข่งขันด้วยสีอะไรนะคะ
สีส้มค่ะ
เป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ คำถามต่อมานะนกแก้วที่มีขนาดเล็กที่สุดนะคะมีสายพันธุ์อะไรบ้างเอาทั้งหมด3สายสายพันธุ์ค่ะ
ฟอพัด
ค่ะฟอพัด
เลเบิร์ด
เลเบิร์ด
หงหยกครับ
หงหยกผู้เชี่ยวชาญถูกต้องไหม แก้วเหรอ
โอ้ย ไอ้นี่เขากำลังจะชมมาได้ครับได้ครับได้
ถูกต้องนะคะ คำถามที่4นะคะอาหารบูธเบิร์ดสูตรผลไม้รวมนะคะขนาดของเม็ดมีกี่ไซส์คะ1ไซส์2ไซส์3ไซส์และ4ไซส์ ค่ะน้องมิ้นค่ะหนูมิ้นค่ะ
2ไซส์ค่ะ
2ไซส์เป็นคำตอบที่ผิดค่ะ1 2 3
บูธเบิร์ด
พี่เกดเมื่อกี้มันเฉือนกันด้วย 0.0001
อ่ะทุกคนซูมหน้าไปไกล
ๆอ๋อนี่ผิดนี่คือไม่ได้เลย
ไม่ได้ค่ะ กี่ไซส์นะ
3ไซส์
3ไซส์เป็นคำตอบถูกต้องค่ะ เอาล่ะ อันนี้เป็นคำถามง่ายมากๆแล้ว นกแก้วที่ชื่อว่าสำเพ็งลาโบเบใน Birdyard Channel นะคะ เป็นนกแก้วสายพันธุ์อะไรคะอย่าเพิ่ง 1อิเล็คตัส2 Blue and Gold Macaw 3กระตั้ว medium 4 monk parakeet 5 white willie pied ค่ะ1 2 3อะไรนะคะ
อิเล็คตัสค่ะ
เป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะเย้เราก็ได้ผู้แข่งขันที่ชนะในเกมนี้ไปแล้วนะคะ ต้องขอแสดงความยินดีกับ 5 ท่านด้วยนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ เพราะเรายังมีอีกเกมหนึ่งเหลืออยู่นะคะอ่ะมากันค่ะ
เกมที่ 3 จับคู่สีให้ตรงกัน กติกาคือ ผู้ร่วมเข้าแข่งขันวางกล่องสีให้ตรงกับสีที่ซ่อนอยู่ในกล่อง ผู้ที่เข้าแข่งขันจะสลับวางสีได้แค่ครั้งเดียว ผู้เข้าแข่งขันจะทำได้หรือไม่ไปติดตามกันเลยค่ะ
เรียงสีให้ตรงกับสีข้างล่างเริ่มจากน้องนัดดาก่อนเลยค่ะ สลับสีให้ตรงกันนะคะ เราทุกคนมาดูนะ เพราะตอนนี้ทุกคนก็จะเห็นแล้วว่าข้างล่างคือสีอะไรบ้างนะ เอาแดงขาวเหลืองส้มใช่ไหมคะมีถูกหนึ่งมีถูกหนึ่งอ่ะเชิญเลยค่ะลุงนัท มีถูกหนึ่งค่ะ
ไม่มีเลยเหรอ
ไม่มีเลยค่ะ ไม่มีเลย
สลับอันนี้ใช่ไหม
เอาจ็อกเกอร์จ็อกเกอร์
มันก็ถูกสองนี่
มีถูกสองถูกสองค่ะถูกสอง
อย่างว่าไม่ได้ดูตั้งแต่แรก ไม่ได้ดูตั้งแต่แรกอะจะรู้ไหมเนี่ย
ใช่แล้วก็ไม่ได้ดูเหมือนกันน่ะ
คิดดูดีเอาดี
ไม่ได้ดูแต่แรก เออเอางี้แหละ
ถูกหมดเลยค่ะ นี่นะคะก็เป็นกิจกรรม3เกมนะคะ ที่เชิญ TikToker ชื่อดังสายนกแก้วของเรามาร่วมเล่นกันแล้ว ก็จะเห็นความน่ารักความกลมเกลียวนะคะ เป็นมิตรภาพที่น่ารักน่าชมมากเลยนะคะ ต้องขอขอบคุณทุกๆช่องนะคะ ที่มาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้นะคะ ขอบคุณนะคะ และนอกจากนั้นนะคะต้องขอขอบคุณนะคะ Boost Bird นะคะ ที่มาร่วมสนับสนุนของให้กับพวกเราด้วยนะคะ ที่จะเอามาแจก TikToker กันในวันนี้นะคะ ยังไงใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย เสียงรอบนึง โอ้ น่ารักจังเลยตัวผู้ตัวเมียคะ